ส่วนทัพเรือภาคที่สามนะคะได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์องค์บิดาของทหารไทยค่ะ ที่บริเวณพระพาที่ประทับสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตพลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการทัพเรือทหารขออภัยค่ะเป็นผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามได้เป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์โดยมีนายณรงค์วุ่นซิ้วผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตและลูกเสือสมุทรจากวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตเข้าร่วมสำหรับกิจกรรมดังกล่าวประกอบไปด้วยพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน สิบเก้า รูป พิธีถวายสักการะ พิธีกล่าวคำถวายสดุดีณกองบัญชาการทัพเรือภาคที่สาม จากนั้นประกอบพิธีทักษิณานุปทานณพลับพลาที่ประทับพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์สวนสาธารณะสะพานหินอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
นอกจากนี้ครับที่จังหวัดชุมพรครับทางด้านของนายวิสา รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรครับพร้อมด้วยข้าราชการตุลาการทหารตำรวจอัยการพลเรือนรัฐวิสาหกิจสมาสมาคมมูลนิธิและรวมไปถึงประชาชนทุกหมู่เหล่าครับได้ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติได้เวียนมาบรรจบครบหนึ่งร้อยสี่สิบสองปีและนัดจัดขึ้นนะครับที่ศาลพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่ตำบลหาดทรายรีอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับโดยมีพิธี สำคัญนะครับได้แก่พิธีทางศาสนาพิธีบวงสรวงการกล่าวสดุดีเทิดพระเกียรติและพิธีเปลี่ยนธงราชนาวีครับ
และหลังจากนั้นนะคะนางคณิษฐาภูลศิริรัตน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชุมพรนำหัวหน้าส่วนราชการผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำองค์กรเอกชนกลุ่มแม่บ้านของหน่วยงานต่างๆนะคะจำนวน สองพัน คนค่ะร่วมกันรำถวายเพลงพระนิพนธ์ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์อีกด้วยค่ะ